ลัคนาราศีพฤษภครับมีใครพฤษภบ้าง พฤษภมาแล้วพฤษภพฤษภมีใครพฤษภบ้างจ๊ะ พฤษภมาแล้วนะเอาใครพฤษภขอเสียงพฤษภหน่อย มีใครลัคนาราศีพฤษภบ้างขอเสียงพฤษภหน่อยครับอืม นะมีใครพฤษภหน่อยพฤษภก็ทักกันมานะครับ ลัคนาราศีพฤษภ นะ คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนโดยตรง นะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนโดยตรงคือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภเลย นะครับแล้วก็ ดาวศุกร์กำลังจะย้ายเป็นมหาอุดในวันที่สองเมษายน ย้ายเข้าเรือนลาภะ นะฮะเออย้ายเข้าเรือนลาภะ นะครับ แล้วไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดโยกหลังชาวลัคนาราศีพฤษภ ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าลาภะนะ แล้วก็ดาวศุกร์นั้น นะครับ จะทำให้ ศัตรูคู่แข่งขันทางธุรกิจทางการงานแพ้ภัยไปเอง ใครที่มีศัตรูอยู่ศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนะ คุณจะมีความสำเร็จโดดเด่นมีชื่อเสียงจากเรื่องของงาน นะครับบางคนก็อาจจะได้รับตำแหน่ง ได้รับเงินได้รับโชค ได้รับสิ่งที่ดี ในเรื่องของการงาน นั่นยังรวมความไปถึง นะฟังให้ดีนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาหาอุดเล็งไปยังเรือนปุตตะด้วย ไอเดียหรือความคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆมักจะได้รับความสำเร็จโดยง่าย นะฮะโดยง่ายด้วยนะ นะครับ แล้วถามว่าไอ้ดาวศุกร์ที่ไปเป็นลาภะเนี่ยส่งผลดีเรื่องความรักหรือเปล่าต้องบอกว่าดาวศุกร์มันเป็นมหาอุดแล้วฉากออกจากดาวเสาร์คู่ศัตรู คุณจะมีความแฮปปี้และสบายใจในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้น แต่ก็คงในระดับหนึ่งนั่นแหละเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณจริงๆคือดาวอังคารแม่งยังอยู่กับดาวเสาร์อยู่ นะฮะก็ยังต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดยังไม่ดีทั้งหมดแต่ว่าก็เอาเถอะใน part ของดาวศุกร์ก็ถือว่าโอเคขึ้น แต่ผมเน้นในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าที่จะได้รับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ คือมันเด่นโดดขึ้นมาเลยอ่ะ นะฮะนะครับ นะครับนะฮะเด่นโดดขึ้นมาเลยอ่ะ นะครับ ฉะนั้นชาวลัคนานะครับราศีพฤษภนะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานเหนือคนอื่น เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับดาวพระเคราะห์ที่มีแสงอยู่ในตัวเอง เด่นจนน่าอิจฉา นะนะครับ นะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีแล้วเงินก็จะดีด้วย เงินก็จะดีด้วยจะมีข่าวดีมีโชคดีเรื่องงงเรื่องเงินเข้ามานะครับมันเป็นความโชคดีด้วยอานิสงส์ของดาวศุกร์ที่ไปเป็น มหาอุดแล้วอยู่ในเรือนลาภะเขาเรียกโยกหลังลัคนาราศีพฤษภ นะฮะนะครับเออนั่นแหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีพฤษภเลย ดาวศุกร์ตรงเนี้ยไปอยู่ตรงเนี้ยแทบจะมีข่าวดีในทุกๆเรื่อง แล้วศุกร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยคุณจะมีการเดินทางไปดูเหอะนะฮะดาวศุกร์ย้ายวันที่สองเมษายนเดี๋ยวคุณจะต้องมีการเดินทาง นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับ นะครับ อะไรเนี่ยลาภะคือมึงก็มึงก็ขี้สงสัยชิบหายลาภะ เออมึงก็มึงเอาของไปถวายพระนะแล้วก็ถวายเสร็จแล้วก็ลาพระกลับบ้านไอ้บ้า ลาภะเออพระพอสำเภา อยากรู้ไปทุกเรื่องเลยลาภะก็คือเรือนลาภอ่ะ อันนี้ไม่ได้ดุนะแค่อธิบายเฉย ลาภะคืออะไรเหมือนกับมึงเอาของไปถวายท่านน่ะแล้วก็กลับบ้านนะลาพระกลับบ้าน ไอ้บ้า อืม นะ <laughs> ลาภะ ลาภะคืออะไร อืม นะ เอา ถัดจากลัคนาราศี <laughs> ลาภะคืออะไรอีก เอ้ยหัวจะปวดนะคะอืมขอฉีดปากหน่อยเถอะนะลาภะคืออะไรอีกอืม อยากรู้ทุก